โอ้ย ทำไมโอ้โหระดับห้าเอ้ยไม่ใช่
แท็ปเปอร์
อ้าวเหรออุ้ยกูเจอเครื่องเลยวะ อยู่ในบ้าน กระโดดลงหน้าต่างได้ป่ะถ้าอยู่บนบ้านอ่ะ
ได้
กูเล็งแล้วเนี่ยเล็งหน้าต่างแล้วเนี่ยคือแบบถ้ามันขึ้นมาหากูนะกูลงไหม เฮ้ย
เกมไวไปหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
ฮะ อะไร ทำกูกลัว
เฮ้ยโอ้โหแถบไอเวนเอ้ย
สัตว์เอ้ยอยู่ไหนวะโอ้ยอยู่ตรงนั้นอืม
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ไม่ช่วยเรา
แล้วยังไงต่อล่ะสัตว์ช่วยกูตรงเนี้ย
<laughs> โกย
ถามจริงแล้วกูจุกไหนได้ไอเวน
โกยเทโยม
แถบปะเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้ว
<laughs>
น่าเบื่อเฮียเพื่อนโง่
เพื่อนโง่มึงมาอยู่กับกูนะ มีวางแถบไว้ปะ
ไม่มีตรงกูไม่มีแต่ตรงหน้าต่างบ้านเล็กอะมี
เชี่ย เพื่อนไปช่วยแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วอย่าเพิ่งดึงไอ้เหี้ยนั่นไงกูตายอีกแล้ว
กูกำลังไปช่วยกูจะไปช่วย
ป่วยเหอะ
อ้าว
อ้าว
คุย แม่งเอ้ยกูละเหนื่อย อ้าว
เย็ดแม่
โอ้ยอยู่บนบ้านเลยนี่หว่า จอนหนีไป เชี่ยทางตัน โดด ไม่มีใครปั่นเครื่องเลยวะ
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวกูจะพยายามไปช่วยมันกูฮิวแป๊บ
เอ้าไอ้เหี้ยมันเหยียบแถบตัวเอง
อ้าวเออดี กูไปช่วยเพื่อนอ่ะ
มึงไปช่วยเพื่อนอีกคนดิ
ได้ กูช่วยแล้วนะ
เออ
วิ่งไอสัตว์วิ่ง เออโอเคมันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปั่นไปปั่นไป ตูนู้นใช่ไหม อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหโนวันไอ้เหี้ย
ได้เหรอเดี๋ยวกูไปเปิดประตู ด้านซ้ายมือก่อนนะ จะเปิดประตูอะไรไหมหรือรอเหลือไว้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เปิดไปเลยก็ได้
โอเค กูด้านซ้ายนะตอนที่โผล่ขึ้นมาประตูด้านซ้าย ประตูหลังบ้านอะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ประตูเมื่อวานเราอะ
มัน มาไปมาไปประตูโน้นมาไปประตูโน้น
เฮียเห็นละ มันมาละมันมาละ
เปิดให้เสร็จเลยเปิดให้เสร็จเลยถ้างั้นนะ
ไม่ได้มันมา
งั้นมาอีกประตูหนึ่งกูจะเสร็จละ
เออเปิดไปเลยเปิดไปเลยเดี๋ยวกูวิ่งไป โอเคโอเคกูวิ่งมาหามละกูวิ่งมาหามละ กูเห็นมึงละ
ไหนวะ
นี่นี่นี่ เอาไง เพื่อนอีกคนอะ
ไม่รู้
สภาพสมบูรณ์อะไปแล้ว <laughs> เอาตัวรอดนะ
เอ้ยตีนโดนตีไม่ได้แล้วย่อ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 ใส่หน้ามัน ย่อย่อนั่งย่อเฮ้ยระวังระวังมันโดนตีไม่ได้น็อต
จอไอ้จอ คานเข้ามา คานได้ไหม
ขาดแล้ว
อ่า happy จังเลย
เฮ้ยด็อกเตอร์
โอ้ กูเกลียด กูเกลียดเกลียดมากๆเลย ขอกูปั่น
ทำไมกูต้องกรูทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู
<laughs> ปิกาจู กูไปละ
ปิกาจูปิกาจูนปิกาจูน
เออกูปั่นรัวๆเลยกูปั่นรัวๆเลย
ไปเลยไปเลยมันโง่มันโง่
<laughs> กูปั่นรัวๆเลย
มันตามกูอยู่มันโง่
<laughs>
มาดิมาดิวู้ฮู้
ทางนี้ราบรื่นมากครับปั่นรัวๆเลยปั่นรัวๆเลย
มันไปเลยมันไปเลยเพิ่งเครื่องเดียวเองเหรอวะ
ปั่นรัวๆเลย
สองเครื่องแล้วสองเครื่องแล้ว
แม่งตายมันมาจากไหน ปิกาจู โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุกทำอะไรไม่ถูกเลยเซ่ทำอะไรไม่ถูกเลยละเซ่เดี๋ยวสองเครื่องแล้วง่า
มันเป็นใส่ชุดโลกไม้เฮ้ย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 
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮียมันทำกูแผลฉีกสะดุ้งเลย
วักลี
มันกำลังมาน็อตมันกำลังมา
ใช่ นี่แอบในอ่ะสาเจอที่แอบดีปั่นเลยเครื่องนั้นนะปั่นเลยปั่นเลย
ไม่มาละ กูขอแต้มปั่นเครื่องหน่อยนะด็อกเตอร์
โอ้สองเครื่องอยู่ตรงนี้ว่ะเดี๋ยวกูไปปั่นเครื่องนู้นแล้วกันนะ
เฮ้ยปั่นด้วยกันดีกว่ามะเร็วกว่า
ได้ได้ได้
ได้แต้มเยอะกว่าด้วยปั่นด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล
เฮียเสียง
เอาน็อตเพื่อนมาจุกอยู่ตรงนี้ เพื่อนมาจุกอยู่ตรงนี้น็อตนู่นเลย
มันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอกเชื่อกูดิ
เออ
มันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นก็ไม่เห็นไป
อืม
กูเชื่อมึงนะ
เออเชื่อกูอะรอด เดี๋ยว
มันไม่เห็นหรอกน็อต
เอา เอา
เออ
เอ้ยหนีไปหนีไปเดี๋ยวกูไปปั่น หนีไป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 ห่างจากที่นี่ที่สุด
เออหนีแล้ว
ห่างที่สุด
กูดึงมาแล้วกูดึงมาแล้ว
ห่างที่สุดจอห่างที่สุด
กลับไปมันกลับไปมันกลับไป
แม่งไก่ เอามันไล่ ไอ้กู ไปแล้วไปแล้วไปไล่เพื่อน มันถีบเครื่องเราทีนึงแล้วก็ไป
ตอนมันกระทืบเครื่องเสร็จแล้วกูนั่งที่เดิมเอ้า
อุ๊ย
ทำแหละ
มันเหลือมันเหลือหลอดขาวหลอดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมันมากลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวกูล่อเองนู้นแล้วกัน เฮ้ยวู้เฮ้ยวู้ ดังพลึบอ่า
<laughs>
เฮ้ยมันกลับไปแล้ว
มันกลับมาทางนี้มันกลับมาทางนี้
รักษากูรักษากู
อุ้ยโดนได้ไง
เฮีย
โดนได้อย่างไร
รอก่อนนะรอแล้วใช่ไหม
รอแล้ว
โอเค มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ กว้างไปวะ
ปั่นเลยปั่นเลิน
ได้เลย
นู่นมันยืนเฝ้าอยู่ตรงเสาเลยเว้ย
เออเห็นละ <laughs> เฮ้ยเสียงดัง
มันล่อ killer ไง
ล่อทำไมวะ
ก็ให้มานี่ไงจะช่วยเพื่อนไอ้ยเพิ่งปั่นเสร็จอย่าเพิ่งปั่นเสร็จรอก่อน
ได้ได้ จะให้กู standby รอตรงเครื่องได้ไหม
เออรอเลยรอเลย
ได้เลย มันยังโอ้มันยังเฝ้าอยู่เลยอะจ๋อ
เออ
ไอ้เหี้ย กูไปช่วยดีกว่ามั้ย จ๋ออยู่ไหนวะทำไมกูไม่เห็นศพมึง
โอ้ไปฉายไม่ทันเพื่อนนายช้า
อ๋อมึงหิ้วอยู่เหรอ
เออกูโดนหิ้วเนี่ย
ว่าไม่หาศพไม่เจอ
มาเลยมาแล้วมามาดึงมาดึงมาดึง ตอนนี้มันห่วงมันห่วงแต่เนี่ยมันห่วงแต่กูอ่ะมันตีไม่โดนหรอกเว้ย เพื่อนบล็อกหลังเพื่อนเออไปแล้ว
Help Help
กลับไป
เอ้ยกลับไปที่ลงนะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ย
ไม่ทันเอ้ยทันอันเฉย
จอ กูกูกูไปประตูที่ไกลที่สุดนะกูไปประตูที่ไกลที่สุดตรงใกล้ๆลงนาที่เราปั่นเมื่อกี้ใช่ป่าวะ เออใกล้อยู่ กูเปิดประตูนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย ไปไปกันไว้เราสปาเลเทเมา
อย่า อย่าล่อมาประตูนี้นะเว้ย ใจกูเปิดเลยป่ะหรือเหลือไว้
ฮะ
เปิดเลยไหม หมอเด็ก
เปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็เปิดกูตายละเออ
เอ้ยไอ จอ ทำไงดีวะกูจะไปช่วยมึงไหม
เออออกไปเลยออกไปเลยกูตายละ มันมีโนวันนะเออ
เอาเหรอ เอาเหรอโอเค ลาก่อนเราขอโทษ อ๋อมึงโดนแขวนรอบสุดท้ายใช่ไหม
รอบสุดท้ายแล้ว
ไม่น่านเลยนาย
แบงก์ก็ไม่ได้น้อยนะเล่นแคมป์อะไร
อืม
มึงพิมพ์ว่า nice camp ได้ป่าวะ
<laughs>